อันนี้มันเป็นฝุ่นที่เราแช่น้ำแล้วเอาน้ำฝุ่นไปรดผักแล้วนะคะ ได้ทำการเอาไปแช่เขานะคะ แช่ แช่ไว้ในน้ำเพื่อที่สิเอาน้ำไปเฮ็ดเป็นปุ๋ยไปรดแปลงผักของเรานะคะ นี่ อันนี้นะคะมันเป็นเมล็ดพันธุ์ถั่วแขก เป็นเมล็ดอินทรีย์นะคะ จากศูนย์เมล็ดพันธุ์แม่โจ้นะคะ นี่ค่ะ ถั่วแขก ถั่วแขก เดี๋ยวเราสิมาลองปลูกเบิ่งนะคะ สองสายพันธุ์ คือสีถั่วแขกสีม่วงกับถั่วแขกสีเหลืองนะคะ มาลองเบิ่ง สั่งมาจากแม่โจ้นะคะ สั่งมาตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วเราเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ อัตรางอกสิเป็นแนวใดมาลองพิสูจน์กันจ้า อ่ะเมืองนี่อะไรเนี่ย Azolla microphylla Azolla microphylla Azolla ไปใส่ไปใส่ หามเห็ดของป่าพังเด้เอาสีโฮดเออสีโฮดอ๋อ